สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ก็มาดูหลังหวยออกว่าเข้าตัวไหนเนาะ เลขตารางของเรามันก็เข้าไปที่สี่สามกับห้าเก้า ก็ชุดห้ามซื้อก็ผ่านอยู่ ที่ผมบอกให้ดูเนี่ย เลขเจ็ดเลขเก้าแล้วก็เลขแปดเนี่ย มันก็เข้าไปเก้า ห้าเก้าตัวนี้ แต่ผมไม่ชอบเลขสี่ อันนี้ผมมาวงไว้ตะกี้เนี่ย มันเลขตารางเรานะอันนี้จริงถ้าใครมีเลขเด่นเด่นอะไรมาวิ่งได้ยังไงก็เข้า เพราะว่าผมทำมาเนี่ยชุดเลขตารางเนี่ยผมทำมามันเข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่แล้ว ก็แค่เราไปหาเลขเด่นๆมาที่เราชอบมาเราก็จับดูเลยถ้าชอบเลขหนึ่งก็ดูเลขหนึ่งเงี้ย หรือชอบเลขเก้าก็ดูเลขเก้าชอบเจ็ดก็ดูเลขเจ็ดเงี้ย แค่นั้นก็ยังไงก็เข้านะ อันนี้คือชุดตารางก็โอเค แล้วก็ ชุดอันนี้ ชุดอันนี้ก็คือ ชุดที่เป็นชุดบนล่างเนาะ ชุดบนล่างชุดเนี้ยคือชุดบนล่างมันสามารถออกได้ทั้งบนทั้งล่าง ก็คือเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็สี่สามอันนี้ก็สี่สามแต่ผมไม่ชอบเลขสี่ผมฆ่าทิ้งไปเลยไงตัวเนี้ยตัวเนี้ย ผมฆ่าทิ้งไปเลย ก็เลยอด <laughs> ก็ไม่รู้ว่าใครได้ไปหรือเปล่า สี่สาม อันนี้ก็สี่สาม เพราะว่าจริงๆอ่ะอันเนี้ยเราสามารถ แปลงเป็นเลขตัวแทนได้ไงแต่ชุดแถวข้างล่างสุด แถวข้างล่างสุดเนี่ยเราสามารถแปลงเป็นเลขตัวแทนได้ก็หกก็คือหนึ่ง ศูนย์ก็คือห้าสี่คือเก้าเนี่ยมันก็จะออกเก้าห้า เนี่ยเก้าห้าเนี่ย เก้าห้า มันมันก็ทำได้แล้วก็ผมก็ เคยบอกอยู่นะว่า ไอ้เลขชุดเนี่ย จริงๆอ่ะเราสามารถเอามาจับคู่กันได้แต่ผมไม่อยากจับให้เฉยเพราะมันเยอะไง ถ้าจับชุดนี้ก็บานอ่ะมันเลือกไม่ถูก แค่ขนาดนี้เนี่ยยังนี่ไม่ได้นะ ไอ้ชุดล่างเนี่ยเนาะงวดนี้ก็ผิดไปนะเพราะว่าเลขเด่นก็ผิด มันก็มา เนี่ยชุดเขาเลขบนก็ดันมาโผล่อยู่ข้างล่างเฉยเลย เลขเด่นของเราเจ็ดแปดเก้าเนาะมาจับชุดกับเนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดน่ะก็มัน มันไปเข้าเป็นชุดบนซะงั้น แล้วก็ไอ้ชุดสี่กับเก้าเนี่ยมันเรียงลงมาเรียงลงมาเนี่ยอันนี้คือสามารถจับคู่กันได้คือออกเก้าห้าเนี่ย ก็อย่างงวดที่ผ่านมานี่ไงที่ อย่างที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเนี่ยนะเห็นไหม งวดที่ผ่านมาเนี่ยไง จับคู่กันเนี่ยสามกับหกมันก็ออกสามหกนี่ไง เพราะผมไม่อยากจับคู่ให้เฉยๆก็ ถ้าใครอยากนี่ก็นี่จับคู่เองได้เลยเนี่ย แล้วก็ที่ผม ทำทดลองทำดูว่ามันจะ ให้เอาน้อยๆชุดนะทำมาแล้วมันก็ไม่เข้านะ <laughs> เนี่ย ที่ผมพยายามตัดออกมาให้มันเหลือน้อยที่สุด มันก็ไม่เข้า ก็ถ้าใครได้ไปก็ดีใจด้วยก็แล้วกันแหละ สี่สาม แล้วก็ เนี่ยเก้าห้าเลยเนี่ย จริงๆอ่ะถ้า ไม่รู้จะซื้อตัวไหนก็ได้มีน้องอยู่คนนึงน้องอะไรวะริมเขื่อน channel channel อะไรเงี้ยนะเขาให้เลขเด่นมาทุกงวดแหละเวลาผมลงเลขตารางปุ๊บเขาจะลงเลขเด่นมาให้สองตัวสองตัวประจำ งวดที่ผ่านมาเขาก็ให้เจ็ดกับสี่ไง งวดที่ผ่านมาเขาให้เจ็ดเจ็ดกับสี่เนี่ย ถ้าเราดูแค่เลขสี่เนี่ยเห็นไหม เลขสี่ก็สี่สาม ยังไงก็ได้ เพราะ น้องอะไรว่าชื่ออะไรชื่อ ริมเขื่อนอะไรเนี่ย channel อะไรเงี้ยเขาให้ทุกงวดอยู่แล้วถ้าผมลงเลขตารางปุ๊บเขาจะไปคอมเมนต์ในนั่นน่ะ เขาจะไปให้เนี่ยมันก็เข้าตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆแค่เรามีเลขเด่นแค่ตัวเดียวเงี้ยเราก็มาเล็งได้นะยังไงก็เข้าเพราะว่าผมจับชุดให้มันเข้าหมดทุกอย่างก็ แล้วก็ ก็ให้ทุกคนไปหาเลขเด่นที่ชอบชอบมาก็ เลขตารางเนี่ยสามารถมาวิ่งได้เลย ก็เดี๋ยววัน เอ่อวัน ไหนลงให้เนาะวันศุกร์หรือเปล่าเออวันศุกร์เดี๋ยวมันลงเลขตารางให้ ก็เพราะว่าผมอ่ะส่วนมากอะถ้าถ้าจะให้ทุกคนจะตามแต่ตัวที่ผมเลือกให้มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันแหละ เพราะว่าจริงๆเราก็ต้องตัดสินใจเองเนาะเพราะว่าเนี่ยผมผมไม่ชอบสีผมตัดหมดเลยออกหมดเลยงั้นงวด เนี่ย แล้วมันเข้าทั้งสองสูตรเลยเนี่ยเนี่ย สี่สามสี่สาม มันก็แย่อยู่เนาะ ก็เนี่ยเห็นไหมก็ดูของงวดที่ผ่านมาเนี่ยไง เก้าศูนย์เก้าศูนย์นี่ไง เนี่ยก็สี่สามสี่สามมันก็อยู่มุมเดียวกันเลยไม่เห็นนะเนี่ย งวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์ก็อยู่มุมนี้นี่อยู่มุมนี้ มางวดนี้สี่สามก็อยู่มุมนี้อยู่มุมนี้ แต่ผมไม่ชอบสี่เชียวผมก็เลย ไม่เอา ก็เดี๋ยวงวดนี้ก็ นั่นแหละเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ ก็สูตร สูตรชุดล่างเนี่ยผมก็บอกสอน ทุกคนอยู่นะว่าให้ไปทำยังไงอ่ะนั่นนะ ก็ สำหรับคนที่มาใหม่ๆก็ ก็หวัดดีทุกนั่นแหละแล้วก็ อันนี้พวกนี้ก็คือแค่แนวทางแหละแค่ให้ว่าทุกคนอาจจะมีสิทธิ์ที่ถูกหวยมากขึ้นแค่นั้นเอง ผมยังผมไม่ต้องการอะไรจาก เอฟ ซี หรอกก็คือ ที่ทำมาคือต้องการให้ทุกคนถูกหวย แค่นั้น เพราะว่าผมเห็นเขาลงใน TikTok อะไรแต่ละช่องโอ้โห มันอะไร <laughs> มีแต่กดคอมเมนต์กดถูกใจอะไรกดอะไรแล้วก็รอแค่นั้น แต่ว่าในกลุ่มเขาถูกตลอดแหละแต่ไม่รู้ว่าเขาไปถูกกันตอนไหนแหละเราก็ไม่รู้เนาะ เห็นแบบนี้เยอะส่วนมากจะมีแต่ในเข้ากลุ่มแล้วเสียตังค์อย่างเดียวไงเพราะว่าหวยเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อง่ายๆนะ มันซื้อ ถูกยากมากๆเลย เขาอั้นโอ้โห อั้นไปยี่สิบสามสิบตัวแล้วแล้วกว่าเราจะเลือกมาบางทีก็ มันไปถูกตัว อั้นถูกตัวออกเองเนี่ยมันก็แย่อยู่ ก็ผมทำมาคือเพื่อให้ทุกคนได้เป็นแนวทางแค่นั้นเอง แล้วก็ทุกคนก็ต้องตัดสินใจเอาเองหวยอ่ะเพราะว่า บางทีผมก็ไม่รู้หรอกจริงๆผมไม่รู้หรอกว่ามันออกตัวไหนแต่ผมทำตามสูตรเฉยๆนั่นน่ะ เพราะว่าผมต้องทำย้อนหลังไปหลาย นานมากๆเลยล่ะแล้วถึงจะ ก้าวมาลงไงเพราะว่าเออ สูตรไหนที่มันเข้าดีที่สุดถึงจะเอามาลงให้ แล้วก็แต่ละสูตรกว่าจะได้ได้แต่ละสูตรมันใช้เวลานาน เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาไปคิดสูตรใหม่เนี่ยนะเพราะว่า ผมมันไม่ค่อยว่างนะ ก็ แล้วก็เราก็เจอกันใหม่วันไหน วันศุกร์แล้วกันเดี๋ยวผมจะลงเลขตารางไว้ให้ก่อนวันศุกร์อ่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะ